อ่า come back to learn with teacher เปรี้ยว again เนาะก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละเนาะ student มา มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า teacher เอาตัวอย่างนะคะ มาจากในหนังสือเรียนเพจสองนะคะ หน้าสองข้อสามนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนระหว่าง สิบเอ็ดส่วนสี่ กับจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มสองเศษเจ็ดส่วนเก้าเนาะ โดยการทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนเนาะ อ่าอย่างเช่นอย่างเชื่อฝนเคยสอนไปแล้วนะคะไปเชื่อเปรี้ยวมาทบทวนให้เนาะทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะคะ โดยเอาตัวส่วนนะคะ ฝั่งตรงข้ามคูณกับเศษส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่าทำยังไงมาดูกันค่ะ อย่างเช่น สิบเอ็ดส่วนสี่นะคะ สิบเอ็ดส่วนสี่ก็เท่ากับเอา สิบเอ็ดส่วนสี่คูณเก้านะคะ คูณเก้า เก้ามาจากไหน เก้าก็มาจาก ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะอ่า สิบเอ็ดส่วนเก้าก็เลยกลายเป็น เก้าสิบเก้านะคะ ส่วน สามสิบหกนะคะสี่คูณเก้าได้สามสิบหกเนาะอ่า แบบนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะสิบเอ็ดส่วนสี่ก็กลายเป็น เก้าสิบเก้านะคะ ส่วนสามสิบหก อ่ามาฝั่งด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จำนวนเต็มสองเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นจำนวนคละอยู่เนาะเนื่องจากว่าเป็นจำนวนคละนะคะ วิธีการทำนักเรียนควรจะเปลี่ยนจำนวนคละนะคะ ให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน นะคะ นักเรียนควรควรเปลี่ยนจำนวนคละให้กลายเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ จำนวนเต็มสองเศษเจ็ดส่วนเก้าทำยังไง ให้กลายเป็นให้กลายเป็นเศษส่วน ท่องไว้นะคะ ล่างคูณหน้าบวกบนนะคะ ล่างคูณหน้าบวกบน นี่คือวิธีการทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษส่วน อ่าล่างคูณหน้าบวกบนคือยังไง ล่างก็คือตัวส่วนข้างล่างก็คือเอาเก้า คูณกับข้างหน้าก็คือสอง เก้าคูณสองเป็น เป็นเท่าไหร่คะลูก
สิบแปดครับ
สิบแปดอ่า very good แล้วก็เอาสิบแปดบวกกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ สิบแปดบวกเจ็ดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ twenty
ยี่สิบห้าค่ะ
อ่า twenty ไปยี่สิบห้านะคะอ่าก็ก็จะกลายเป็นนะคะ ยี่สิบห้านะคะ ผลคูณผลบวกที่ได้เมื่อกี้ เอามาเขียนเป็นตัวเศษคือยี่สิบห้าส่วนตัวส่วนก็ยังเป็นเก้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเป็นเก้าเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นยี่สิบห้าส่วนเก้า นะคะ เป็นยี่สิบห้าส่วนเก้าอ่าพอทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ จากจำนวนเต็มสองเศษเจ็ดส่วนเก้ากลายเป็นยี่สิบห้าส่วนเก้า คราวนี้เราก็คูณไขว้ค่ะ คูณไขว้ก็คือเอายี่สิบห้าส่วนเก้าคูณกับเลข เลขสี่ตัวส่วนฝั่งตรงข้ามอ่าคูณกับสี่นะคะ อ่าคูณกับสี่นะคะทั้งเศษและส่วน นะคะคูณกับสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะกลายเป็น เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณสี่เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบวกกันสี่ครั้ง หนึ่งร้อยนะคะ one hundred นะ ส่วนเก้าคูณสี่ก็ได้สามสิบหกเหมือนเดิมอ่าได้แล้วนะคะได้แล้วอ่า คราวนี้ก็เปรียบเทียบได้แล้ว เป็นตัวส่วนเท่ากันและตัวส่วนเป็นสามสิบหกเท่ากันแล้วอ้าวเมื่อตัวส่วนเท่ากันก็เปรียบเทียบตัวเศษจ้ะ อ่าเก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อย แน่นอนว่าเก้าสิบเก้าเป็นไงคะ น้อยกว่าหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่าเก้าสิบเก้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะคะดังนั้นเรา นะคะเก้าสิบเก้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยดังนั้น เราก็น่าจะ โอ้ย ตอบได้แล้วนะคะ อ่าเก้าสิบเก้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยดังนั้นเราน่าจะตอบได้แล้วจ้ะ ว่า เศษส่วนตัวไหนมากกว่าน้อยกว่า ตอบว่าเก้าสิบเก้าส่วนสามสิบหกเป็นไงลูก อ่าทำไมมัน มันวางไม่ได้เดี๋ยว เก้าสิบเก้าส่วนสามหกเป็นไงคะ น้อยกว่าหรือมากกว่าหนึ่งร้อยส่วนสามหก
น้อยกว่าครับ
อ่าน้อยกว่านะ
น้อยกว่าครับ
teacher พาทำทีละขั้นตอนเลยนะ จะช้าหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นโน้ตบุ๊กไม่ใช่ลงกระดานอ่า ในเมื่อเก้าสิบเก้าส่วนสามหกน้อยกว่าหนึ่งร้อยส่วนสามหก ดังนั้นจะส่งผลให้สิบเอ็ดส่วนสี่ เอา <laughs> ทำไมเป็นแย่งนี้ล่ะเออมาแล้ว จะส่งผลให้สิบเอ็ดส่วนสี่เป็นไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนเต็มสองเศษเจ็ดส่วนเก้า
น้อยกว่า น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าไปด้วยโอเค ทำเป็นเนาะ อ่ะลอกได้ค่ะ student copy เลย นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย copy แล้วกันเดี๋ยวครูเปรี้ยวสอนเรื่องถัดไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวครูเปรี้ยวจะให้ copy ทีหลังเนาะเพราะครูเปรี้ยวกำลัง record วิดีโอไปด้วย นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาหน้านี้ อ่ะ ไปเรื่องถัดไปก่อน เรื่องถัดไปการบวกเศษส่วน และจำนวนคะ อ่า การบวกเศษส่วนและจำนวนคะนะคะการบวกเศษส่วนและจำนวนคะเนาะ อ่ะ ครูเปรี้ยวนะคะ ขอเปลี่ยนตัวอย่างนะขอเปลี่ยนตัวอย่างให้ตรงนะคะกับในหนังสือเรียนนะคะสองส่วนห้าบวกกับหนึ่งส่วนสองอันนี้อยู่ในเพจโพนะลูกนะ เราจะไปช้าๆนะลูกนะแต่ ให้อยากอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะสองส่วนห้าบวกกับหนึ่งส่วนสอง โอเคอ่ามาบวกกันวิธีการทำนะคะการบวก นะคะการบวกเศษส่วนก็คือต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันคล้ายๆเหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนลูกนะคะ ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะไม่สามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้นะคะงั้นขั้นตอนแรกเราต้องเอาตัวส่วนทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนแล้วค่อยเอาตัวเศษมาบวกกันได้นะคะทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนแล้วค่อยเอาตัวเศษมาบวกกันได้นะ โอเค อ่ะ การทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็เหมือนเดิมค่ะ คูณไขว้นะคะคูณไขว้นะคะ สองส่วนห้าคูณกับอะไรลูก สองส่วนห้าคูณกับอะไรคะช่วยตอบหน่อย
สองครับ
อ่าคูณกับสองนะ thank you for answer นะคะ อ่าคูณกับสองนะคะ บวกกับ หนึ่งส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองคูณกับอะไร
ห้าครับ
ห้าค่ะ
โอเค very good มันแก้ยากจังเลยอ่ะ ช้าๆเนาะ อ่าคูณกับห้านะคะ อ่า นี่ถือว่าเป็นการคูณไขว้นะคะคูณสลับกันสองส่วนห้าคูณกับสองทั้งเศษและส่วนบวกกับหนึ่งส่วนสองคูณกับห้าทั้งเศษและส่วนอ่า คูณกันแล้วนะคะสองส่วนห้าคูณกับสองได้เท่าไหร่คะ สองคูณสองเป็น สองคูณสองเป็น
สี่
สี่เนาะห้าคูณสองเป็นสิบอ่าโอเค บวกนะคะบวกกับหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสองคูณห้าส่วนห้าเป็น ห้า ส่วนสิบเนาะโอเคอ่าได้แล้วนะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วเมื่อตัวส่วนเท่ากันก็ เอาตัวเศษมาบวกกันนะคะเอาตัวเศษบวกกันแล้วก็เป็นสี่บวกห้านะคะ สี่บวกห้านะคะเป็นเก้าเนาะตัวส่วนเป็นสิบเหมือนเดิมตัวส่วนไม่ต้องบวกกันนะย้ำตัวส่วนไม่ต้องบวกกันเมื่อทำนะคะตัวส่วนทำให้ทำให้เท่ากันเฉยๆแต่พอมาบวกกันแล้วเอาเฉพาะตัวเศษบวกกันนะคะเอาเฉพาะตัวเศษบวกกัน เป็นเก้าส่วนสิบนะคะอ่า ได้แล้วค่ะ นะคะสรุปได้ว่า สองส่วนห้านะคะบวกกับหนึ่งส่วนสองนะคะ ได้เป็น เก้าส่วนสิบนั่นเอง โอเค ทำเป็นแล้วนะ อ่ะคราวนี้ นี่วิธีการทำนะคะการบวกเศษส่วนและจำนวนคะนะคะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับการบวกเศษส่วน นะคะ